ภาพที่เห็นอยู่นี้คืออำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ กิจกรรมของพวกเราวันนี้คือการกางเต็นท์พักผ่อนชิลๆแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร คือระยะทางที่เราต้องเดินทางจากโชว์รูม เอ็ม จี Best Auto Sale เพชรเกษม หกสิบห้า ไปยังธารธาดาโฮมสเตย์จังหวัดราชบุรี วันนี้เราเลยเอา New MG HS รถยนต์ เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ช่วยควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้งด้วยความเร็ว และระบบควบคุมการทรงตัว ขับได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ด้วยระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู เมื่อขับรถออกนอกเลน จะมีเสียงและสัญลักษณ์ แจ้งเตือนที่หน้าปัด และสั่นที่พวงมาลัย เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศดีแบบนี้ ผมขอเปิดซันรูฟสักหน่อยดีกว่า
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ อ๋อ และแล้วเราก็ถึงกันแล้วนะครับที่ธารธาดาโฮมสเตย์ ก่อนอื่นต้องขอขนของลงก่อน เพราะเรามาถึงเย็นมาก ต้องรีบกางเต็นท์กันก่อน จะได้กินข้าวเย็นกันครับ อากาศแบบนี้ผมว่าเหมาะกับการกินหมูกระทะที่สุดเลยครับเช้าแล้วนะครับทุกคน อากาศคือดีมาก สดชื่นมากครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินเล่นริมน้ำอีกครั้ง ก่อนที่จะออกเดินทางต่อ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาคอยลุ้นกันว่าคลิปต่อไปของพวกเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนของสวนผึ้งบ้าง แล้วเจอกันใหม่นะครับ